ว้าว ขนาดฝรั่งยังสนใจ ถ่ายรูปเลยครับ ฝรั่งเห็นดอกทานตะวัน ถ่ายรูปคู่กับทานตะวันสวนจตุจักรพี่น้อง มาถึงแล้วครับ สวนจตุจักร โอ้ คนหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้ ทักทายสบายดี ตอนนี้เรายืนอยู่ภายในสวนจตุจักรนะครับ หลังจากลงรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีจตุจักร เราก็ได้มาถึงภายในสวนจตุจักรครับ มื้อนี้คนหลายขนาดครับ มาถ่ายดอกทานตะวันพี่น้องเอ้ย ดอกทานตะวันกลางกรุง กลางกรุงเทพเลยนะครับเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์คนหลายเป็นพิเศษเด้อนี่ โอ้โห มันยังไม่มา <laughs> ตะวันยังไม่เที่ยง ตะวันยังไม่เที่ยง ตะวันบ่ทันเที่ยง <laughs> ทานตะวันหบล่ะครับ ส่วนมากคงสิเป็นแรงงานต่างชาตินะครับ แรงงานเพื่อนบ้าน สงสัยจะเป็นพม่า <laughs> แรงงานเมียนมาครับวันนี้หยุดงาน ชมได้แต่ห้ามจับห้ามแตะเด้อครับ มันจะ ล่วงโรยก่อน คนภายหลังสิได้มา ถ่ายรูปนำนะครับนะ คิดว่าตอนเที่ยงคงสิเงยหน้ากว่านี้แน่จักหน่อยเนาะ สำหรับ ดอกไม้สวนจตุจักร มื้อนี้สวนจตุจักรคึกคักขนาดพี่น้อง ริมน้ำคนก็เต็มเลยครับ ฝั่งทั้งผลก็คือหอนาฬิกาครับ แล้วก็ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับเนาะ ถ่ายภาพสวยๆครับ เซลฟี่ออก TikTok นี่แหละครับก็คือบรรยากาศสวนจตุจักรวันนี้นะครับเนาะ เต็มไปด้วย แรงงานต่างชาติพี่น้อง แรงงานเพื่อนบ้าน ที่เห็นก็คือสิเป็น พม่าเนาะครับเนาะ เขมรก็คงสิ บ่ค่อยมีอะไรครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สบายดี สวัสดีครับ